สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ดุเดือดหลังเดือนสี่เป็นต้นไป ท่านจะเกิดลัคนาราศีธนู เปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นะคะ เป็นการเปิดดวงประจำปี หกเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ พอเข้าสู่ปี หกเจ็ด ปุ๊บนะคะ ชีวิตของชาวธนูมีการเปลี่ยนแปลงมากๆค่ะ ช่วงต้นปีไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่สักประมาณเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ชาวราศีธนูจะเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนแห่งการเปลี่ยนแปลงปรากฏขึ้นค่ะ เป็นเพราะดาวใหญ่ที่มีการโยกย้ายราศี ส่งผลทำให้ชาวธนูมีเกณฑ์พบเจอกับการเปลี่ยนแปลง แบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานที่เห็นว่านิ่งๆอยู่ในตอนนี้ ปีหน้าไม่นิ่งแล้วค่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลงจะมาเยือน หากคิดอยากย้ายงานอยู่แล้วก็มีโอกาสได้โยกย้ายสมใจ บางคนอาจจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในงานแนวเดิม บางคนอาจถึงขั้นเปลี่ยนแนวการงานไปเลยนะคะ หากบางคนที่ไม่ได้คิดจะโยกย้ายไปไหน ก็มีโอกาสจะโยกย้ายภายใน ไม่ว่าจะเป็นการย้ายแผนก ย้ายโต๊ะทำงาน หรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ความรับผิดชอบไป ซึ่งการเปลี่ยนแปลงจะส่งผลทำให้เหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง แต่สักพักแล้วจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นแน่นอนค่ะ ปี หกเจ็ด ถือว่าเป็นปีที่เหนื่อยแบบต้องปาดเหงื่อกันหน่อยนะคะ หลังจากสี่เดือนแรกผ่านไป ถือว่าได้เข้าสู่ช่วงเวลาที่ท้าทายมากๆค่ะ การงานจะมีการเปลี่ยนแปลง รวมถึงจะเจองานยาก เจออุปสรรค กว่าจะผ่านไปแต่ละเรื่องได้ก็ทำเอาเหงื่อตกไปหลายปี๊บเลยค่ะ แต่ถ้าสามารถอดทนทำไปได้นะคะ แบบไม่ถอดใจซะก่อน รับรองว่าอนาคตสดใสรออยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะ ปี หกหก ที่ผ่านมาชาวธนูมีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่วนะคะ นั่นหมายถึงว่าหาเงินได้มาก แต่หาได้ปุ๊บ แค่แป๊บเดียวก็มีเรื่องให้ใช้จ่ายออกไปแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเรียกว่าดวงเก็บเงินไม่อยู่ มีเหตุให้ใช้จ่ายตลอด แต่ในปี หกเจ็ด ดวงการเงินดีขึ้นค่ะ จะสามารถเก็บเงินได้ดี มีฐานะดีขึ้น แม้ว่าจะยังมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายอยู่ แต่ก็ไม่ได้ดุเดือดเหมือนช่วงปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ ชาวราศีธนูส่วนใหญ่จะได้โชคจากการทำงานและการทำธุรกิจเป็นหลักนะคะ แต่หากหวังรวยทางลัดอันนี้ยากค่ะ เพราะว่าดวงจะได้ลาภจากความเพียรพยายามเท่านั้น ส่วนเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ พอให้ยิ้มออกได้บ้าง แต่หากหวังจะรวยให้ลุยงานค่ะ แล้วจะรวยสมใจแน่นอน ใครมีคู่แล้วนะคะ ด้วยความที่ต้องจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต ชีวิตวุ่นวายอยู่กับสังคมคนภายนอก แน่นอนว่าเวลาที่ให้กับคนรักย่อมน้อยลง ทำให้เกิดความห่างเหิน หรือว่าช่องว่างระหว่างคุณและคนรักได้ค่ะ ใครโสดอยู่ความรักยังค่อนข้างเงียบๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาทำความรู้จัก มาพูดคุยด้วย แต่ก็เป็นเพียงความรักผ่านๆ ที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยค่ะ ชาวธนูที่ทำงานหนักจนไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลสุขภาพ ก็ต้องระวังการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับโรคของทางเดินหายใจ ถ้าเคยเป็นโรคแนวนี้มาก่อน ก็ต้องระวังว่ามันจะกลับมาอีกครั้งนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรรุนแรงค่ะ แค่ต้องยกระดับการเฝ้าระวังสักหน่อยก็เท่านั้นเองค่ะ โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนหาเงินเข้ากระเป๋าเก่งนะคะ เป็นคนตาแหลม สามารถลงทุนได้อย่างถูกจุดถูกจังหวะ ในปี หกเจ็ด นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ จะสามารถหาเงินได้มากๆ โดยมากจะเป็นการลงทุนแบบระยะยาว เป็นการลงทุนคนเดียว ไม่ใช่การร่วมหุ้นกับคนอื่น ส่วนการลงทุนแบบระยะสั้นอันนี้ต้องชะลอเอาไว้ก่อนนะคะ ชาวธนูที่ทำการค้าทำธุรกิจเรียกว่าดีค่ะ แต่จะดีแบบค่อยเป็นค่อยไป ก้าวหน้าเรื่อยๆ ก้าวไปทีละขั้น เพราะฉะนั้นในปี หกเจ็ด ดวงดีจริง แต่ว่าต้องใจเย็นๆนะคะ ทำอะไรก็มักจะมีโจทย์ยากเข้ามาทดสอบความสามารถก่อน แล้วมักจะต้องใช้ระยะเวลานาน แต่ยังดีที่มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ในภายหลังค่ะ อุปสรรคของชาวราศีธนูมักจะมาในรูปแบบของเวลานะคะ เวลาจะทำจะคิดอะไรก็มักจะต้องรอคอย ต้องใช้เวลานาน จะหวังอะไรเร็วๆไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นหากอยากเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง ก็ต้องเผื่อเวลาเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลใจค่ะ เพราะว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นในภายหลังอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูสีมงคลประจำปี หกเจ็ด กันค่ะ หากอยากเสริมดวงด้านการงานให้ใช้สีส้มกับสีน้ำตาลนะคะ หากอยากเสริมดวงด้านการเงินให้ใช้สีม่วงกับสีดำ และหากอยากเสริมดวงด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม ให้ใช้สีเขียวค่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกในแต่ละวันเกิดกันนะคะ ชาวธนูท่านไหนที่เกิดวันอาทิตย์ บุญภาวาสนาทรง มีโอกาสได้รับข่าวดีตั้งแต่ช่วงต้นปี หกเจ็ด เลยค่ะ หากเกิดในวันอังคาร จะหวังอะไรปุ๊บปั๊บไม่ได้เลยนะคะ ต้องอดทน เพราะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วค่ะ หากเกิดวันอังคาร จะหวังอะไรปุ๊บปั๊บไม่ได้เลยนะคะ ต้องเหนื่อยก่อน ถ้าเหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้เงินค่ะ หากเกิดวันพุธกลางวัน มีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่รับผิดชอบ แต่ก็ต้องเหนื่อย เพราะว่าไม่มีคนคอย support หรือคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ อยากทำอะไรก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเองทั้งหมดนะคะ หากเกิดวันพุธกลางคืน โดยรวมดวงชะตาโดยเฉพาะดวงการงานดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ไม่ต้องอึดอัดเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ หากเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ปี หกเจ็ด มีเกณฑ์เจองานหนักงานเยอะ ต้องทำงานหนักแบบมากเกินคาด แต่ผลลัพธ์จะดีเกินคาดแน่นอนนะคะ หากเกิดวันศุกร์ ดวงการงานเริ่มพลิกฟื้นกลับมาดีขึ้นอีกครั้งค่ะ หลังจากที่เงียบเหงาหงอยมาเป็นเวลานานเลยนะคะ และหากเกิดวันเสาร์ค่ะ หากทำงานร่วมกับคนหมู่มากอาจเกิดอาการปวดหัวบ้าง หากทำธุรกิจที่มีหุ้นส่วน อันนี้ก็ต้องระวังการขัดแย้งเนื่องจากความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ทีนี้เรามาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองดวงประจำปี หกเจ็ด ค่ะ หากมีโอกาสได้ไปไหว้หลวงพ่อพระพุทธชินราช จะเป็นการเสริมสิริมงคลแก่ดวงชะตาอย่างมากนะคะ โดยพระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปที่มีการจำลองมากที่สุด ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรก็สามารถไปสักการะบูชาพระพุทธชินราชได้ แต่หากมีโอกาสได้ไปไหว้พระพุทธชินราชที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีเป็นร้อยเท่าเลยค่ะ ทีนี้เลขมงคลเสริมดวงในปี หกเจ็ด คือเลข สาม ห้า และ เจ็ด นะคะ การทำบุญเสริมดวงโดยรวมถือว่าดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ ทางที่ดีให้วางแผนชีวิตเอาไว้ล่วงหน้า แล้วหากมีเวลาก็ให้ทำบุญตักบาตรในวันเกิดของตัวเอง สาม ครั้ง เช่น คนเกิดวันอาทิตย์ ก็ให้ทำบุญตักบาตรในวันอาทิตย์ค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกตักบาตร ก็แนะนำให้ทำบุญถวายสังฆทาน วันไหนก็ได้ อานิสงส์จะส่งผลให้ดวงชะตาโดยรวมดีขึ้น มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ทีนี้มาส่งท้ายกันที่วัตถุมงคลเสริมดวงค่ะ ในปี หกเจ็ด มีเรื่องให้ระทึกใจมากมายนะคะ ขอให้ลองหาเครื่องประดับที่มีความแวววาว สะท้อนแสง หรือมีความระยิบระยับติดตัวเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนกำไล ความระยิบระยับแวววาวจะช่วยสะท้อนความสำเร็จ ความสมหวังให้เข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ